นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเล่นท่า Romanian Deadlift กันนะคะ ซึ่งจะเป็นการฝึกช่วงต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นการฝึกช่วงก้นด้วยนะคะ ท่านี้ทำให้ก้นสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การเริ่มต้นนะคะ วันนี้เราใช้ดัมเบลทั้งสองลูกเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเริ่มเป็นการใช้ body weight ก่อนก็ได้นะคะ น้ำหนักนะคะ แล้วแต่บุคคลถนัดเลยว่าถนัดน้ำหนักแบบไหนนะคะ เราจับกันสองข้างนะคะ การวางขานะคะ เริ่มจากวางขาช่วงที่ระดับหัวไหล่นะคะ แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องกว้างมากนะคะ ไว้ช่วงระดับหัวไหล่แบบนี้นะคะ ดัมเบลนะคะ ให้เราถือไว้ด้านหน้า ชิดกับหน้าขาไว้ให้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ พับสะโพกไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ ให้ดัมเบลติดเอาไว้ลากติดเอาไว้หน้าขานะคะ ค่อยๆ พับไป ถึงประมาณด้านล่างหัวเข่าเล็กน้อย หลังจากนั้นขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ขาที่ระดับหัวไหล่นะคะทุกคนระดับหัวไหล่ หลังจากนั้นดัมเบลถือไว้ด้านหน้า ท่านี้นะคะ เราจะไม่พับขาเยอะนะคะ เราจะพับแค่เข่าเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งที่เราพับเยอะๆคือเป็นการพับสะโพกนะคะ ขาระดับหัวไหล่แล้วเกร็งหน้าท้องค่ะ ค่อยๆดันช่วงสะโพกไปแบบนี้ก่อนนะคะ ดันไปก่อน สังเกตนะคะว่าช่วงหัวเข่าอะค่ะ เราจะไม่พับลึกนะคะอ่ะเกร็งหน้าท้องไว้พับสะโพกไป หลังตรงเอาไว้นะคะ ล็อกช่วงหลังไว้ค่อยๆลากลง เอาไว้หมุนสะโพกออกนะคะ หมุนสะโพกไป วางไว้ใต้หัวเข่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ ลองอีกสักสองครั้งนะคะ เกร็งหน้าท้อง พับสะโพก ลากดัมเบลลงมา ลากติดหน้าขาเลย ขึ้นมานะคะ เวลาลงนะคะ ให้ทุกคนหายใจเข้านะคะ หายใจเข้าไว้ เวลาขึ้น ค่อยๆผ่อนหายใจออกมานะคะ แบบนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันค่ะ
In audio. In audio. In audio.